ง อิมินาสการเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามัง อิมินาสการเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิสวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ เลือกถูกคน ตั้งจิตอธิษฐานเด้อบอกกล่าวองค์ปู่องค์ย่า อธิษฐานให้มั่นใจฟัง บทสวดนี้แล้ว ต่อเนื่องกันไป อิติปิโสภะคะวา มือข้าพเจ้าทั้งสิบนิ้วยกขึ้นเหนือระหว่างคิ้วก้มนมัสการล้ำลึกนึกถึงสรรเสริญ เจริญพระคุณคุณพระบิดายี่สิบเอ็ดคุณพระมารดาสิบสองคุณแม่พระโพธิ์ศพสามสิบเก้าคุณพระพุทธเจ้าห้าสิบหกคุณพระธรรมสามสิบแปดคุณพระสงฆ์สิบสี่ คุณแม่พระธรณียี่สิบเอ็ดคุณแม่พระคงคาสิบสองคุณแม่พระเพิ่งหกคุณแม่พระพายเจ็ดคุณอักษรสี่สิบเอ็ดคุณอักขระสามสิบสามคุณพระอาจารย์สิบทัศคุณพระอุปัชฌาย์คุณพระกรรมวาจาจารย์คุณพระอนุสาวนาจารย์คุณอัศวาสคุณปัสสวาสคุณมิตรสวาสคุณนาหลวงแก้วสามประการคุณศีลห้าคุณศีลแปดคุณศีลสิบคุณศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดคุณมรรคสี่คุณผลสี่คุณนิพพานหนึ่งจึงรวมกันเป็นนวโรกุตตรธรรมเก้าประการด้วยเดชะข้าพระพุทธเจ้ากระทำการเปิดโชคเปิดลาภเปิดดวงเปิดบุญบารมีเปิดหน้าที่การงานในมื้อนี้วันนี้ให้กับลูกหลานคุณจำเนียน ผายเมืองหุ่งคุณชมผายเมืองหุ่งคุณยุพาพรผายเมืองหุ่งคุณสุริยากันผลคุณสีเรียมแสนจันทร์คุณอมรรัตน์โภคสมบูรณ์ คุณเทียมใจพ้นข้ามคุณนรงค์บุญทวีคุณผู้คุณผู้ศรีพดารักธรรมคุณไกรสอนรักธรรมคุณวันนี้พรหมสุรีคุณบุญโฮมอินอันทปัญญาคุณอุดมสมศรีสุขคุณสวรรค์ขาทิพผ้าที่คุณหนูพินขาทิพผ้าที่นายสำราญศรีจันทร์คุณรจิตตราศรีจันทร์คุณปรัชญาศรีจันทร์คุณผู้ไม่ศรีจันทร์ นางภคพรท่องเชื่อคุณสุชาติตินนชาติคุณลูกน้ำตินชาติคุณพกามาเทพเท้าคุณรจนาสุวรรณกุลคุณสิริหวังดีคุณนงนุชจันทรคุณคุณอำภาเตียงง่าคุณสิริหวังดีคุณเพ็ญสิริสิงหาค่ำคุณเอกชัยผายเมืองหุ่งคุณสวรีพมพ้นคุณสุทธิศักดิ์เลียบไทยสงฆ์คุณทัศนีสมพงษ์พันธ์คุณ พจพัฒน์ชัยศรีหาคุณสิริ สิรัญญาจันทรคุณคุณจิรดาจันทรคุณ คุณปัญญา เบ้าเพ่นคุณกมลรัตน์ทองวุฒิศักดิ์คุณนภาสรทองวุฒิศักดิ์ ได้ร่วมกันแต่งเครื่องสักการะบูชาเปิดโลกเปิดโชคเปิดบุญเปิดบุญบารมีเปิดดวงเปิดชะตาวาสนาในมือนี้วันนี้ขอจงประสิทธิพระฤาษีนาหลอดพระฤาษีนาลายพระฤาษีตาไฟพระฤาษีบาไลโกฏพระฤาษีพิลาภพระฤาษีสมมิตรพระฤาษีผู้มีอิทธิฤทธิ์ทั้งหนึ่งร้อยแปดตนพร้อมทั้งผู้มีอิทธาบารมีเทพพระบิดาเทพพระมารดาเทพพระองค์ปู่ เทพพระองค์ตาเทพพระองค์ญาเทพพระองค์ยายบรรพบุรุษบรรพชนทั้งหลายเทพพยดาผู้รักษาทั้งสิบหกชั้นฟ้าเทพพยดาผู้รักษาทั้งสิบห้าชั้นดินเทพนาคาเทพนาคีผู้รักษาทั้งสิบสี่ชั้นบาดาลคุณพระพิฆเนศคุณพระอิศวรคุณพระอินทร์พระพรหมพระยมพระกาลพร้อมทั้งท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ทุกท้องที่พร้อมจักรวาลกับทั้งพระภูมิสถานเจ้าที่อันเป็นที่เคารพสักการะของปวงชนคุณพระทศพลคุณพระธาตุคาถาคุณพระธรรมแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์คุณพระสถูปเจดีย์คุณพระศรีมหาโพธิ์อันรุ่งโรจน์ชัชวาลคุณพระพรหมวิหารทั้งสี่คุณพระโมคคัลลานะคุณพระสารีบุตรคุณพระอนุรุทธคุณพระควัมปติคุณตรีสิงเหคุณเหล็กคุณยันคุณพันพระคาถาคุณวานคุณยาคุณจตุพิสมรคุณผาประเกียรติมงคลคุณมหาสตราอันเรื่องเดชวิเศษสุดคุณพระพุทธเจ้าทั้งหลายที่ได้อุบัติขึ้นมาในโลกนี้ได้ประกาศสัจธรรมไปทั่วสามไตรโลกธาตุแสนหมื่นโกฏจักรวาลขอได้โปรดจงมาเป็นพลังให้คำอธิษฐานของคณะลูกหลานในมือนี้วันนี้จงสำเร็จ สำเร็จสำเร็จตามความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการด้วยเถิด สุนันโตพ้นโต เทวสังฆา สักเคกาเม ตนอยู่บนสวงสวรรค์ชั้นกามาภพหกชั้นรูปเปในรูปภูมิสิบหกชั้นคิริสิขารัตเต ตนอยู่บนยอดเขาในเหวห้วยจันตริเขวิมาเนตนรักษาอยู่ในวิมานและอากาศที่เป ตนรักษาอยู่ในทวีปทั้งหลายมีอุดรกุรุทวีปเป็นต้นรัฐเทตนรักษาอยู่ในคงเขตประเทศเมืองไทยตะรัวนาคาเน ตนรักษาอยู่ในพงไผ่และป่าไม้ทั่วทุกแห่งเคหะวัตถุมีเขตเต ตนรักษาอยู่ในเฮือนซานและหัวให้ปลายนาทั้งหลายภูมิมา ตนรักษาอยู่ในแผ่นพื้นปฐพี มีแม่นางธรณีเป็นเขาเป็นประธานชลธราวิสเม ตนรักษาอยู่ในแม่น้ำและบนฝั่งมหาสมุทรทั้งหลายยักขาคันทัพพนาคา ข้าพเจ้าขออัญเชิญท้าวพญาเวสสุวรรณผู้เป็นราชาของยักษ์คนทันและพญานาคสันติเจยังมุนิวารวจนังทั้งอยู่ใกล้และไกลให้ท่านนั้นเสด็จด่วนลงมา นาคาธิบดีศรีสุโธ นากินีศรีปทุมมาเหล่าเทพเทวา องค์เจ้าปู องค์ดำแสนสิริจันทานาคราชองค์ญาศรีมณีจันทร์ในมือนี้วันนี้ลูกหลานได้เปิดบุญเปิดบารมีเปิดดวงเปิดวาสนาเปิดชะตาขอจงประสบความสุขความเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยมีอายุวันนะสุขาภละปฏิภาณธนสารสมบัติเจริญก้าวหน้าทั้งหน้าที่การงานการเงินธุรกิจด้านต่างๆจงสมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการด้วยเถิดสา
สาธุ
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุ
สาธุ
ภูมิมัสสมิง
มัสมิง
ทิสาภาเค
ทิสาภาเค
สันติภูมิมา
สันติภูมิมา
มหิทธิกาเตปิอัมเห อนุรักขันตุ
อนุรัก
อโรคเยนะ
อโรคเยนะ
สุเขนะจา
สุเขนะจา
อติสุขโต
อติสุขโต
อรหังพุทโธ
อรหังพุทโธ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
ปฐวีนาคา
ปฐวีนาคา
คะมามิหัง
คะมามิ
กายกัมมัง
กายกัมมัง
วาจีกัมมัง
วาจีกัมมัง
มโนกัมมัง
มโนกัมมัง
สัพพะปาปัง
สัพพะปาปัง
วินาศสันติ
วินาศสันติ
ลูกหลาน
ลูกหลาน
ระบุชื่อเจ้าของเด้อ ขอขมา
ขอขมา
ต่อพระรัตนตรัย
พระรัตนตรัย
บิดามารดา
บิดามารดา
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
เจ้าปู่เจ้าย่า
เจ้าปู่เจ้าย่า
องค์พ่อปู่ศรีสุโธ
องค์พ่อปู่ศรี
แม่ย่าศรีปทุมมา
แม่ย่าศรีปทุมมา
องค์ปู่องค์ดำ
องค์ดำ
แสนสิริจันทานาคราช แม่ย่าศรีมณีจันทร์ ปู่นาคานาโค เทพไทยเทวา
เทพไทยเทวา
ทุกเหล่าทุกตระกูล
ทุกเหล่าทุกตระกูล
หากลูกหลาน
หากลูกหลาน
พลั้งพลาดไป
พลั้งพลาดไป
ด้วยกายก็ดี
ด้วยกายก็ดี
วาจาก็ดี
วาจาก็ดี
ใจก็ดี
ใจก็ดี
ทั้งเจตนา
ทั้งเจตนา
ไม่ได้เจตนา
ไม่ได้เจตนา
ทั้งต่อหน้า
ทั้งต่อหน้า
และรับหลัง
และรับหลัง
ทั้งที่รู้
ทั้งที่รู้
และไม่รู้
และไม่รู้
ทั้งในอดีตชาติ
ทั้งในอดีต
ในปัจจุบันชาติ
ปัจจุบันชาติ
ขอคุณพระรัตนตรัย
ขอคุณพระรัตนตรัย
คุณมารดาบิดา
คุณมารดาบิดา
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
องค์พ่อปู่ศรีสุโธ
องค์พ่อปู่ศรีสุโธ
ย่าศรีปทุมมา
ย่าศรีปทุมมา
องค์ปู่องค์ดำแสนสิริจันทานาคราชแม่ย่าศรีมณีจันทร์เทพไทยเทวา
องค์ปู่องค์
นาโคนาคา ทุกหมู่เหล่า
ทุกหมู่เหล่า
และพระภูมิเจ้าที่
และพระภูมิ
ได้โปรดอโหสิกรรม
ได้โปรดอโหสิกรรม
ให้ลูกให้หลาน พร้อมทั้งเปิดโชค
พร้อมทั้งเปิดโชค
เปิดลาภเปิดขุมทรัพย์ เปิดบุญบารมี เปิดหน้าที่การงาน เปิดดวงชะตาวาสนา เปิดความมั่งคั่ง เปิดความร่มเย็นเป็นสุข ให้ลูกให้หลานณโอกาสบัดนี้ด้วยเถิด
นี้ด้วยเถิด กายวาจาจิต
อหังวันทา
หังวันทา
นาคาธิบดี
นาคาธิบดี
ศรีสุโธ
ศรีสุโธ
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปทุมมานาคี
ปทุมมานาคี
วิสุทธิเทวี
วิสุทธิเทวี
ปูเชมิ
ปูเชมิ
ทุติยัมปี
ทุติยัมปี
กายวาจากิตตัง
กายวาจา
อหังวันทา
อหังวันทา
นาคาธิบดี
นาคาธิบดี
ศรีสุโธ
ศรีสุโธ
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปทุมมานาคี
ปทุมมานาคี
วิสุทธิเทวี
วิสุทธิเทวี
ปูเชมิ
ปูเชมิ
ตติยัมปี
ตติยัมปี
กายวาจากิตตัง
กายวาจา
อหังวันทา นาคาธิบดี
นาคาธิบดี
ศรีสุโธ
ศรีสุโธ
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปทุมมานาคี
ปทุมมานาคี
วิสุทธิเทวี
วิสุทธิเทวี
ปูเชมิ
ปูเชมิ
อะยังมหานาโค
อะยังมหานาโค
อิทธิมันติ
อิทธิมัน
ชุติมันโต
ชุติมันโต
อิมิเชกาเรนะ
อิมิเช
มหานาคา
มหานาคา
ปูเชมิ
ปูเชมิ
กายวาจากิตตัง
กายวาจา
อหังวันทา
วันทา
องค์ดำแสนสิริจันทา
องค์ดำแสนสิริ
ย่าศรีมณีจันทร์
ย่าศรีมณี
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปูเชมิ
ปูเชมิ
กายวาจากิตตัง
กายวาจา
อหังวันทา
อหังวันทา
นาคาธิบดี
นาคาธิบดี
ปู่องค์ดำแสนสิริจันทา
ปู่องค์ดำ แสนสิริจันทา
ย่ามณีจันทร์
ย่ามณี
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปูเชมิ
ปูเชมิ
ต ติยัมปี
ตติยัมปี
กายวาจากิตตัง
กายวาจา
อหังวันทา
อหังวันทา
องค์ดำแสนสิริจันทา
องค์ดำ
นาคราชย่าศรีมณีจันทร์วิสุทธิเทวา ปูเชมิอะยังมหานาโค อิทธิมันติ ชุติมันโต อิมิเชกาเรนะ มหานาคา ปูเชมินะโมเม พระภูมิเทวานังทีปะทูปะ จะบุพผังสักการะ วันทนัง สูปะพยัญชนะ สัมปันนังโภชนานัง สาลีนัง พุทธกังวรัง อาคัจฉันตุ ปริปูนชันตุ สัพพทาติ หิตายะ สุขายะ ข้าแต่องค์เจ้าปู่ศรีสุโธ องค์ย่าศรีปทุมมา องค์ปู่องค์ดำ แสนสิริจันทานาคราช แม่ย่าศรีมณีจันทร์ พระภูมิเจ้าที่ ลูกหลานได้น้อมนำเครื่องสักการะ มีดอกไม้ธูปเทียน บาสีเปิดโชค เปิดลาภ เปิดขุมทรัพย์ เปิดบุญบารมี เปิดหน้าที่การงาน หมากพลูบุรี พวงมาลัย ผลไม้ทั้งเก้า ขนมหวานมงคล น้ำหวาน น้ำดื่ม พร้อมด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ น้อมนำมาถวาย ขอให้ท่านจงรับ เมื่อรับแล้ว ได้โปรดเมตตาประทานพร ให้ลูกหลานประสบความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนา และตั้งใจไว้ ให้หายเคราะห์ หายทุกข์ หายโศก หายโรค หายภัย มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ทั้งหน้าที่ การงาน การเงิน ธุรกิจ อาชีพ โชคลาภ วาสนา ความสุข ความเจริญ ตลอดไปด้วยเถิดอาว่าตามเด้อชัยสิทธิ
ชัยสิทธิ
ทานังลาพัง
ธนังลาภัง
โสถีภคยัง
โสถีภคยัง
สุขังพรัง
สุขังพลัง
สิริอายุจะ
สิริอายุจะ
วันโนจะ
วันโนจะ
วุฒิจยาสวา
วุฒิยาสวา
สตวัสสา
สตวัสสา
จะอายุจะ
จะอายุจะ
ชีวสิทธิ
ชีวสิทธิ
พระวันตุเต
ภวันตุเต
อันสุดท้ายนี่เป็นการแล้วก็ต่อดวงชะตาน้ำอ่ะรับพรเด้อ สะอังอุไกสุภราชา วิสรุตสุดยอดสอดอินตา ทุกขนารอดสอดสัตนันตาสุขัง พระปัจเจกพุทธปัทนัง อหังปทุมัสสมิง สิทธิพรหมณีปัทนัง อหังสกะอมริน อินทาพระราชปัทนัง อหังนาคาธิบดีศรีสุโธนาคินีศรีปทุมมา อหัง องค์ดำแสนริจันทานาคราชแม่ย่าศรีมณีจันทร์ ปทุมมา ได้โปรดเมตตาประทานพรชัยศรีให้คณะลูกหลานที่ได้น้อมนำเครื่องสักการะบรรณาการมาบวงสรวง ต่อโชคต่อลาภเปิดโชคเปิดลาภเปิดดวงเปิดบารมีเปิดวาสนา โดย คุณจำเนียนผายเมืองหุง คุณชมผายเมืองหุงคุณยุพาพรผายเมืองหุงคุณสุริยากันพลคุณสิริยมแสนจันทร์คุณอมรัตน์โภคสมบูรณ์คุณเทียมใจพระคามพลคาม คุณณรงค์บุญทวีคุณผู้สิพดารักธรรมคุณไกรสอนรักธรรมคุณวันนีพรหมสุรีคุณบุญโฮมอันทปัญญาคุณอุดมสมศรีสุข คุณสวรรค์ ขาทิพาทีคุณหนูพินขาทิพาทีนายสำราญศรีจันทร์นายรกิตตานางรกิตตาศรีจันทร์นายปรัชญาศรีจันทร์นายภู นายภูไมศรีจันทร์ นางภัคพรทองเชื้อคุณสุชาติตินชาติคุณลูกน้ำตินชาติคุณภกามาศเทพเท้าคุณรจนาสุวรรณคุณคุณสิริหวังดีคุณนงนิจจันทรคุณคุณอัมพาเทียงงาคุณสิริหวังดีคุณเพ็ญสิริสิงงาคำสิงหาคำคุณเอกชัยผายเมืองหุงคุณสวรีพรหมพลคุณสุทธิศักดิ์เลียบชัยสงฆ์คุณทัศนี สมพงษ์พันธ์ คุณพลพัฒน์ชัยศรีหาคุณสิรัญญาจันทรคุณ คุณ จิรดาจันทรคุณ คุณปัญญา เบาเพนคุณกมลรัตน์ทองวุฒิศักดิ์คุณนภศรทองวุฒิศักดิ์ ได้ร่วมกัน แต่งเครื่องสักการะบูชาเปิดโชคเปิดลาภเปิดดวงชะตาเปิดวาสนา เปิดบุญบารมีในวันนี้ขอจงประสบความสุขความเจริญรุ่งเรืองสำเร็จตามความมุ่งมั่นปรารถนาหายเคราะห์หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยมั่งมีสีสุขเจริญรุ่งเรืองนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนแบนมือไปได้แก้วมณีโชติโลกหายมาพ่านม่านหายมาเบียดสัพพเคราะห์สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชเยสัพพทนังสัพพลาพังพวันตุเมรักขันตุสุรักขันตุสาธุ
สาธุ อ้าวหนึ่งเก้าศูนย์เด้อพี่น้องเลขธูปหนึ่งเก้าศูนย์เลยพี่น้องเออสิแกล้งครับเพิ่น หนึ่งเก้าศูนย์เลขปากนางยังเกาะเพิ่นว่า อ่าแปด
เก้า
เก้า
ห้าศูนย์บ่
เก้าห้าศูนย์บ่เออ โอ้อันนี้ก็หนึ่งเก้าศูนย์เด้อพี่น้องเด้อ เอา ครับผมคลิปนี้ก็เอาไว้สมีกันนะพี่น้องเนาะอ่าเลขก็มีหนึ่งเก้าศูนย์เนาะเลขจุดธูปเนาะขอจบขอใจนะพี่น้องเนาะ อ่ามีหนึ่งเก้าศูนย์เนาะครับเป็นเลขปากหน้ากะ แปด เก้าห้าศูนย์บ่ครับเนาะเลขก็จำเพิ่นว่านะครับเนาะ อ่าชอบก็จัดเด้อพี่น้องเด้อขัดกับพันทั้งช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้บ่บอกหลายอย่างเอาไว้สมีก่อนเนาะพี่น้องเนาะกล่าวคำว่า ขอบคุณสุผู้สุคนเด้อทางไกลทางไกลต่างประเทศในประเทศเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกท่านทุกคนเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเอาไว้สมีก่อน